Movie4U ขอเสนอ Prey ขย้ำปี 2024 เมื่อคู่รักหนุ่มสาวต้องพบกับสถานการณ์เอาชีวิตรอดหลังเครื่องบินโดยสารที่พวกเขาโดยสารเกิดขัดข้อง และตกลงมากลางทะเลทรายคาลาฮิลีท่ามกลางความโหดร้ายของธรรมชาติ พวกเขายังต้องเผชิญหน้ากับนักล่าที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดของดินแดนนี้ สิงโตดุร้ายที่พร้อมขย้ำทุกคนที่รุกล้ำถิ่นของมัน งานเนี้ยจะมีเพียงสัญชาตญาณและความกล้าที่ช่วยพวกเขาเอาชีวิตรอดได้ เรื่องราวจะลุ้นระทึกแค่ไหน เรามาตามลุ้นไปพร้อมกัน แต่ก่อนอื่นทางเราก็ต้องขอการสนับสนุนจากเพื่อนๆ ช่วยกันกดไลค์และคอมเมนต์เพื่อเปิดการมองเห็นให้ช่อง Movie4U ด้วยนะครับ รู้สึกว่าตอนเนี้ยปิดกั้นกันหนักมาก เอาล่ะครับ หากพร้อมแล้วเรามารับชมกันเลยครับ เรื่องราวเริ่มต้นที่ท่ามกลางความยิ่งใหญ่และโหดร้ายของธรรมชาติ ในดินแดนอันกว้างใหญ่ของป่าในแอฟริกา